โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิว MARCOS LLORENTE นะฮะ กลางรุกของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมคนนี้ เก้าสิบเจ็ด เท่านั้นก็ถือว่าไม่เยอะนะแต่ก็น่าสนใจนะในหลายๆอย่างนะครับผม เก้าสิบเจ็ด ยืนกองกลาง เก้าสิบสาม กลางรับ เก้าสิบสี่ เฮ้ย แบ็คขวา เก้าสิบสอง แบ็คซ้าย เก้าสิบ ยืนแบ็คได้ด้วยนะ เอาเรื่องอยู่นะ นะฮะ ยอเรนเต้กองหน้า เก้าสิบ ปีกแปดเจ็ดนะครับผม กลางรุก เก้าสิบเจ็ด นะฮะ คนนี้ถนัดเท้าขวานะฮะ เล่นได้หลายตำแหน่งคนนี้เลยนะฮะ โอเค ทำเกมรุก เก้าสิบ บอลตรง เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด และบอลกับตัว เก้าสิบสอง เก้าสิบ บวกบวกนะครับผมนะทำเกมรุกหาช่องก็ เก้าสิบ เลยนะฮะ ส่งสั้น เก้าสิบสาม เปิดบอล แปดสิบแปด ส่งสั้นค่อนข้างดี จบสกอร์ แปดสิบแปด ก็ถือว่าได้อยู่นะนะฮะ แล้วก็สปีด เก้าสิบเก้า เลยนะฮะ แล้วก็สปีดต้น เก้าสิบ พลังการยิง เก้าสิบเอ็ด โมง ไม่ใช่โมงดิ กระโดดนะฮะ กระโดด แปดสิบเก้า แข็งแกร่ง เก้าสิบสอง แล้วก็ stamina เก้าสิบเก้า เลยนะฮะ คนนี้แหละที่ต้องการนะครับผม เกมรับได้ด้วยนะ นะฮะ ทำเกมรับ แปดสิบ บอลนิ่ง แปดสิบเก้า เอ้ย บอลนิ่ง แปดสิบ นะฮะ แล้วก็ aggression เก้าสิบ นะ ความดุดันค่อนข้างเยอะ stamina เยอะนะฮะ สปีดดี คนนี้เกมรับได้เกมรุกได้ และได้ได้หลายตำแหน่งนะฮะ ยืนได้หลายตำแหน่ง MARCOS LLORENTE นะ สกิลก็จะมี cut behind turn นะฮะ มีปั่นโค้งด้วยนะนะยิงลูกฮุก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลแทงบอลทะลุช่องนะฮะ สกัดบอลได้แม่นยำขึ้น มีสกิลไล่บอล แล้วก็ตัดบอลท่ายาก แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะฮะ สไตล์ก็จะเป็นผู้ที่แบบหาช่องในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างดีเลยนะ สไตล์นี้ก็ขึ้นเกมเทียบเท่ากับกองหน้าเลยนะครับผมนะขึ้นเกมสูงค่อนข้างสูงเลยแหละนะโอเค MARCOS LLORENTE นะฮะ เจมเจม เจมเจมเลยคนนี้นะครับผม โอเค มา Open Challenge Open Challenge โอเค ไปครับผม ลุยฮะ โอเคครับผมมา เกม แรกสำหรับยอเรน
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เต้นะฮะ เป็นกลางรุกที่ stamina เยอะ ขึ้นเกมรุกดีเกมรับได้แล้วก็ยืนได้หลายตำแหน่ง
These are indeed conditions for the beautiful game.
นะมา ยอเรนเต้จะ
The backdrop here, picturesque, idyllic,
work หรือเปล่าแต่สไตล์เนี้ย นะสไตล์นี้ค่อน ข้างเล่นดีนะ
no doubt one of the best days of the footballing calendar.
นะขึ้น เกมสูง มีโอกาสเยอะ นะ
It has
มาที่ฮาเลน
added to a really jovial, happy mood in the
ฝากมายอเรนเต้แทงมาโอ้โหฮาเลนหลุดมา อย่างนี้กดยิงไม่ติดแต่ถึงยอเรนเต้ยิง
hoping to raise the levels now by going for goal!
นะครับผมนะโอ้ฮาเลนกดยิงไม่ติดนะครับ เสียดายนะมายอเรนเต้เสียบไปหนึ่งทีได้ไหมโอ้โหไม่ได้ฟาวนะ ถือว่าแม่นอยู่นะ
They've got it back as soon as they gave it away.
ครับผม นะมาที่ยอเรนเต้ฮะฝากก่อนนะครับผม เอาไปคืนฝากเมสซี่มาให้ฮาเลนวนพลิกมาฮาเลนแทงมายอเรนเต้ไปคนเดียวได้ไหว
Llorente
แล้วก็
going through.
แทงได้แบบนะครับผม เอ้าได้บอลอย่าง นี้
And they've been caught out here.
ปัดเข้ากลางมาเนมาจุเนียไม่ได้ยิง โอ้โห จังหวะไม่ได้แย่เลยนะนะครับผมจังหวะไม่ได้แย่แต่กองหลังเขาเข้าเร็วมากอะนะตั้งตัวไม่ทันจริงๆนะฮะแต่ดีนะยอเรนเต้นะครับผมนะทำสวยเลยแหละมาที่ฟาเดียลาผมเป๊ปฮะยอเรนเต้ฝากฝั่งนี้เมสซี่
Pellegrini. Guardiola. Llorente. And here's Messi.
ไปฮาเลน
The ball needed to be better there.
มันส่งกันไม่ค่อยถึงว่ะ
That's a wasted chance.
นะฮะแต่ยังได้ บอลอยู่
Battles to win it back.
ยอเรนเต้อีกทีฝากเมสซี่
And here's Messi.
แทงมาเนย์มาร์จูเนียร์ฝั่งนี้
Neymar. Chance!
ปาดมาฮาเลนโอ้โหไม่ถึง แม่
Iniesta.
เกมรับเขาค่อนข้างดีเลยนะ ยอเรนเต้เทมาเนย์มาร์ผมเนย์ มาร์ปาดมาให้ฮาเลนฮาเลนต้องยิงแล้วฮะ
Now it's Neymar. Central goes for goal!
ไม่ต้องรอเรียบร้อยครับผมโอเค
He has done it!
นะฮะ มาแล้วนะครับผม
Half time rapidly approaching.
ยอเรนเต้เนย์มาร์แล้วก็จบที่ฮาเลน
That could be a big one.
นะฮะมาแล้วมาแล้วถือว่าเจ๋วเหมือนกันนะ นะสไตล์
And that is about as cool as they come.
นี้ เล่นไม่ยาก
He knew instinctively who was where.
มาที่ยอเรนเต้อีก ครั้ง ฝากฮาเล
Didn't need to.
นโดนเข้า เร็ว
Yeah, he fouled him there.
นะเหมือนจะได้ฟาวด้วยนะได้ฟาวอยู่ มาที่โอ้โหส่งมาก็ไม่ดีแต่ถึงก่อนนะผม
And it's Messi.
ยอเรนเต้ฮะเมสซี่วนวนแล้วก็เทงมายอเรนเต้
Oh, well defended.
นะครับ ผม
That had to be done.
อุ้ยนะไม่ดีนะนะครับผมหนึ่งหนึ่งนะ ฮะจบเกมครึ่งแรกถือว่า
Whistle goes for half-time. So a very watchable game so far.
ทำได้ค่อน ข้างสวยเหมือนกันนะครับ ผม
Action at both ends and the teams level.
สำหรับยอเรน เต้นะ วิ่งเยอะประกบดีนะ หลายๆอย่างคือโอเคมาก
Anything you'd like to express on the first half?
นะครับผมไปต่อเกมครึ่งหลัง
It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and focus now,
กัน นะมาคอส ยอเรนเต้ นะ ค่าพลังไม่ได้เยอะก็จริงแต่ค่อนข้างเข้ามือนะ
just to try and get a little control in this game.
เล่นง่าย นะแล้วก็ stamina เยอะนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งเนี้ย
It's been a decent forty-five minutes.
ส่วนใหญ่หมด หมดกันนะครับผมเล่นไม่ไม่จบเกมหมด
Competitive, certainly, goal each.
แต่ยอเรนเต้นี่ตอบโจทย์นะ stamina เยอะ
We're already into the second period.
ทำเกม ได้ดี นะฮะยอเรนเต้ก่อนก็ลงมาต่ำเหมือนกันไม่ใช่ว่าลงขึ้นสูงอย่างเดียวนะฮะยอเรนเต้ได้บอลส่งสั้นโอเคมากนะครับผมเล่นไปฝั่งโน้นเมสซี่ฮะ
Iniesta. Llorente.
เมสซี่เลี้ยงไป
Now it's Messi.
โอ้โหโดน เสียบเต็มๆไม่ได้ฟาวล์อีกแล้วนะครับผมจังหวะอย่างนี้ฮะ
Ball's loose, who's getting there? With uh, a break in play.
ที่ยอเรนเต้ฮะ stamina เยอะนะ
We have got ourselves a game here.
นะวิ่งก็ เยอะก็ยังไม่หมด นะครับผมค่อนข้าง
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
ดีเหมือนกัน ฝากฝั่งนี้ ก่อน มาฮา เล่นล้ำหน้าโอ้ โหล้ำหน้าไปแล้วนะครับผมแม่กำลังขึ้นเกมมาได้ค่อนข้าง
And
ดีนะฮะล้ำหน้าไปก่อนมาที่
he's straight offside.
ยอเรนเต้มีฮาเลนอยู่เลยโอ้
Iniesta.
โหไทยหลุดสวยๆมุมอย่างนี้เขายิงฝั่งนี้ละกันเรียบร้อยนะครับผมได้ซิปไปหนึ่งนะยอเรนเต้ไทยบอลสวยๆเหมือนกันนะ
Good ball. Sit.
นะเป็นนักเตะที่ค่าพลังไม่เยอะแล้วก็เล่นง่ายนะ
It is incredible!
stamina stamina เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะ
He does it all with an air of efficiency and
ฮะ มาที่ยอเรนเต้อีกครั้งวนพลิก
the lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
มาโอ้โห ดุด นะกำลังทำได้ดีนะผม ว่า
That's always a great sight, you know.
ยอเรน เต้
Take the lead.
มาที่อิเนสตา
Now it's just a question of holding on.
ฮา เลน แทงมาเนมาจูเนียร์ ฝั่ง นี้นะครับผม
Well, the last moments now, Peter, are going to be very frantic.
ฮาเลนตรงกลางคนเดียวปาดไป เลยโอ้โหปาดอย่าง
There's still time for a twist or two yet.
นี้ จุดโทษเหรอ ทำไมไม่ได้จุดโทษวะเนี่ย
Now it's Messi.
เนี่ยโอ้โห โอ้ย แค่ผมจบเกม
So that's it.
แรกนะถือว่า
It is all over.
ทำได้ดีเหมือน กันนะแต่จังหวะสุดท้ายเมื่อกี้ฮะเนย์มาร์ปาดให้ฮาเล่นอย่างเหี้ยเลยบอกเลย
Super game. Things in either direction, tiny margins, just
นะปาดอย่างนี้นะครับผม
Your reflections then, Jim.
ไม่ดี
Well, the surprise for me was seeing a team look so feeble in what is usually a strongly protected area.
นะโอเค นะครับผม ได้ไปหกจุดห้า นะ ถือว่าเล่นได้ดีมากในเกมนี้
But the centre of their defence looked open
เนี่ยตอบโจทย์เหมือน กันนะใครที่แบบเล่น ตำแหน่งนี้แล้ว stamina หมดไม่ค่อย
and very, very unsafe.
work เนี่ยยอเรนเต้ตอบ โจทย์
Here we go. Many thanks to Jim Beglin for his
นะขึ้นเกม รุกดีส่งสั้นโอ เค นะครับผมขึ้นเกมสุดเกมรับได้ด้วยนะครับผมตอบโจทย์นะถึงค่าพลังไม่เยอะก็เถอะแต่ค่อนข้างเข้ามือเลยเล่นไม่ยากสไตล์นี้ stamina เยอะนะครับผมโอเคไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมที่สองยอเรนเต้เกมเล่นบอกเลยว่าดีมากเลยนะเป็นกลางรุกที่ตอบโจทย์นะนะตอบโจทย์อาจจะไม่ได้แบบขึ้นเกมแบบยิงดีขนาดนั้นแต่รีวิวหลายอย่างคือตอบโจทย์อะนะคือตอบโจทย์อะนะครับผมมามาที่ บาสเทน วนพลิกมาแทงมาโอ้โหยอเรนเต้บอกเลยว่าขึ้นสูงมากนะครับผมนะขึ้นสูงแบบไม่ต้องบังคับอะ ขึ้นไปเทียบกับกองหน้าเลยจริงๆนะมาที่บาสเทน แทงมายอเรนเต้หลุดไปเลยขอยิงขวาโอ้โหเข้าอย่างสวยๆนะฮะเห็นไหมมันเป็นเป็นสไตล์ที่แบบคือคือถ้า คือถ้ายิงดีกว่านี้มันจะดีมากเลยนะยอเรนเต้เนี่ยเป็นกลางรุกที่ perfect นะผมว่า นะฮะ มาที่ บาสเทนฝั่งเมสซี่เมสซี่มาฝั่งบาสเทนยอเรนเต้วิ่งไหมฟาวไหมฟาวเหอะเออ นะครับผมควรจะได้ฟาวตั้งนานแล้วเฮ้ยมาอย่างนี้แทงให้เมสซี่ ไม่ถึงนะ มาที่ยอเรนเต้เหมือนเดิม ฝากเมสซี่แทงไปเลยหลุดไหม หลุดแล้วขอยิงก่อน นะผมมียอเรนเต้ไปอยู่ฝั่งนี้นะแต่ส่งกลับมาค่อนข้างยากแล้ว นะยอเรนเต้ค่อนข้างลงต่ำเหมือนกันนะลงต่ำขึ้นสูง หลายหลายอย่างไปอีกแล้วโอ้โหกำลังจะเลี้ยงขึ้นหน้าเลยนะครับผมถ้าได้วิ่งในติดเครื่องแน่นอนว่าความเร็วเข้าๆเลยนะมาโอ้โหเกมครึ่งแรกค่อนข้างดีเลยนะนะจังหวะขึ้นเกมจังหวะลงจังหวะส่งนะครับผมโอ้โหสุดนะฮะมามียิงไปหนึ่งลูกด้วยนะครับผมเกมนี้ มาถึงก่อนนะฮะยอเรนเต้บาสเทนไทยมาฝั่งนี้เมสซี่ เมสซี่ไปให้ยอเรนเต้ ติดฟานไดนะฮะ นี่มาผม มาที่ฟาบาสเทน มาที่โอ้โหเกือบถึงยอเรนเต้เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะฮะ อิเนสตา บาสเทนมาอิเนสตามาบาสเทนจะชิงซะหน่อย มาที่เมสซี่ก่อนฝั่งนี้ยอเรนเต้ตรงกลางฝากบาสเทนกลับไปฝั่งนู้นมาขึ้นเกมมันๆเดือดๆนะแทงมาบาสเทนมาอย่างนี้ นะครับผม แหม ส่งแรงไปหน่อยลูกนี้ นี่มาเหมือนเดิม มาที่ยอเรนเต้แทงหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วบาสเทนเบียดสู้เขาสู้เขาสู้เขาต้องยิงก่อนโอ้โห ไม่เงยโดนเบียดหลายคนเกินไปนะครับผมนะจังหวะยิงก็มีตัวซ้อนอีกนะ ยอเรนเต้ครับผม ฝาก ฝาก บาสเทน วนแทงมายอเรนเต้หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วยิงเหมือนเดิมโอ้โหลูกนี้ไม่เข้านะครับผมนะมุมเข้าซ้าย เสียดายนะว่าแต่หาช่องดีมากอะนะไม่เชิงว่าหาช่องดีแต่แบบคือหาช่องในกรอบเขตโทษได้ได้ดีนะครับผมขึ้นขึ้นถึงกรอบเขตโทษตลอดนะยอเรนเต้ค่อนข้างโอเคเลยนะนะฮะ มาที่ยอเรนเต้โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะผม stamina เก้าสิบเก้าก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นะเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงนะ stamina เยอะยังเหนื่อยคิดดูดิเป็นตำแหน่งที่ใช้ stamina เปลืองจริงๆตำแหน่งนี้ โอ้ยแค่มันจบเกมที่สองนะฮะเกมนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะนะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะชอบเลยว่ะ สไตล์นี้นะแล้วก็ stamina เยอะมันก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะตอบโจทย์กับใครได้หลายคนเหมือนกันนะยอเรนเต้ได้ไปเจ็ดนะยิงไปหนึ่งลูกสวยๆโอกาสเยอะนะค่อนข้างดีเลยกลางรุกคนนี้นะครับผมค่าพลังไม่เยอะก็จริงแต่โหดเกินค่าพลังอีกแล้ว นะฮะโหดเกินค่าพลังอีกแล้วนะครับผมยอเรนเต้นะฮะนี่ลูกนี้นะครับผมบัสเทนแทงให้สวยๆได้หลายจังหวะเหมือนกันนะลูกแทงของบัสเทนเนี่ยเนี่ยฮะแล้วก็ขวายิงโอ้โหมีติดไซก้อยนิดหน่อยนะฮะลูกนี้สวยมาก สุดเจมนะครับผมต้องมีเกมสามว่ะ ไปต่อเกมที่สามครับผมไปฮะ โอเคผมมาเกมที่สามแล้วนะครับผมนะฮะยอเรนเต้ค่อนข้างดีเลยนะตอบโจทย์นะ stamina เยอะขึ้นเกมรุกค่อนข้างโหดเกมรับได้ด้วยนะครับผมนะตอบโจทย์นะผมว่าคนนี้คนเดียวจบเลยนะฮะยอเรนเต้ ที่ยอเรนเต้ฝั่งนี้ฮะ กระชากนี้ก่อนสวยๆเข้าขวาลองยิงไกล เหินนะครับผม ลูกนี้เหินนะไม่ค่อยติด skill เท่าไหร่เรื่องการยิงนะโอเคแต่เจียมอยู่นะครับผมได้อยู่ได้อยู่นะตัวหลักตัวหลักคนนี้ เมสซี่ฮะ มาที่ฮาเลน ฝากเมสซี่ยอเรนเต้วิ่งแล้วไปคนเดียวคนเดียวคนเดียว ติดนะติดที่ฮาเลนนะผม ฮาเลนเทมายอเรนเต้ คนเยอะเหลือเกิน อะไรวะเนี่ยคลุกคลิกกันอยู่มั่วใช่ไหมนะสีสีเสื้อมันคล้ายๆกันนะเอาจริงๆ ไม่มั่วมาก ยอเรนเต้อีกทีฮะ มาฟังเมสซี่มั้งวะ เมสซี่ มาอิเนสตา ไปเนมา ตักส้นมาเดวี่ ต้องเปิดมายอเรนเต้ขึ้นโมงโอ้โห ได้โมงด้วยนะนะครับผมได้ขึ้นโมงด้วยแต่ก็เน่งๆเหมือนกันนะแต่ไม่เข้า นะฮะ มันครบเครื่องจริงๆไปเลย มาที่ยอเรนเต้ฮะ ฝากอิเนสตาอุ้ยไม่ดีลูกนี้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะมายอเรนเต้เอาหลุดไทยฮาเลนโอ้โหแม่งติดอีกแล้ว จังหวะไม่ดีมากแล้วกองหลังมันก็ดีเกินอยู่ตำแหน่งได้เป๊ะมากอะไทยไม่หลุดสักที โอ้ยเคลียร์ผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่สามนะฮะแหมก็ถือว่าทำได้ดีนะยอเรนเต้นะครับผมดีทุกเกมจริงๆนะจังหวะขึ้นเกมจังหวะส่งนะฮะค่อนข้างโอเคเลยคนนี้ตัวหลักได้สบายนะครับผมถึงค่าพลังจะไม่เก้าเก้าไม่ร้อยก็ถือว่าตัวหลักได้นะตอบโจทย์นะตอบโจทย์ stamina เยอะนะฮะขึ้นเกมดี speed ได้นะครับผมคนนี้นะฮะ มาเกมครึ่งหลัง MARCOS LLORENTE นะฮะ มาสี่มาสี่
Can still go either way.
ยอเรน เต้มา
It might be flowing one way, but there's still time for some end.
อินเนสตา อาเล่น ยอเรนเต้ ยกโอ้โหกำลังจะเปิดเลยนะฮะโดนปอกบาเสียบเข้ามาก่อน โอ้ยเคลียร์ผมเกมนี้ก็ตึงๆเหมือนกันนะ
And there goes the final whistle. Well, nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game, super watch,
ตึงๆแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังโอเคอยู่ นะเกมนี้ นะฮะสำหรับยอเรน เต้ตอบโจทย์นะ
and it ends in a draw.
ส่วนตัวชอบ นะนะฮะ
Your reflections then, Jim.
ชอบตรงที่ stamina เยอะแล้วก็
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action,
ขึ้นเกมได้ ค่อนข้างโหด นะฮะยอเรนเต้ได้ไปหก นะครับผมก็ไม่ได้
plenty of talking points, and it ended with the right result, in my opinion.
แย่นะฮะ คนนี้ นะตอบ โจทย์นะส่วนตัวผมเล่นตำแหน่งเนี้ย stamina หมดเยอะ แล้วเวลาหมดเนี่ยคือมัน
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
ช่วงเวลาที่แบบ เจ็ดสิบนาทีแล้ว ก็หมดแล้วก็ มันไปต่อยากอะนะถ้ายอเรนเต้นี่คนเดียวจบเลยนะจบเกมพอดีเป๊ะนะครับผม stamina แล้วก็ขึ้นเกมเกมรับได้ด้วยนะครับผมนะคนนี้ค่อนข้างได้อยู่นะนะกลางรุกค่อนข้างดีเลยนะโหดเกินค่าพลังแน่ๆนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยอเรนเต้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.